วันนี้นะครับผมจะพูดเกี่ยวกับ Brianpoint มันคืออะไร Brianpoint เนี่ยเปรียบเสมือนค่าเงินใน ในการทำงานแล้วกันนะครับในการใช้ชีวิตสมองเราเนี่ยมันใช้พลังงานนะครับไม่ว่าจะคิดในเรื่องอะไรหรือแม้แต่เนี่ยสั่งทำให้มือทำอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ยสมองเราใช้พลังงานแล้วการใช้พลังงานเนี่ยมันก็จำกัดนะครับเราไม่สามารถยกดัมเบล curl อย่างเงี้ยท่าง่ายๆอย่างเงี้ย คุณไม่สามารถยกได้พันล้านทีเพราะว่ามันจำกัดเวลาในแต่ละวันจำกัด กล้ามเนื้อคุณก็จำกัดมันใช้พลังงาน สมองก็เหมือนกัน คล้ายกับเงินเลย ถ้าสมมุติว่าเรามีเงินหนึ่งร้อยบาทเราใช้สุรุ่ยสุร่าย มันก็หมด แต่ถ้าเราใช้อย่างประหยัดเราคิดว่าอะไรสำคัญไม่สำคัญเราเลือกใช้จ่ายมันก็อาจจะเหลือได้ แล้วในการทำงานเนี่ย มันก็ใช้ Brianpoint เหมือนกับการใช้เงินซื้อของ ถ้าคุณนะครับมีเป้าหมายอะไรสักอย่างที่คุณตั้งใจจะทำแล้วมันสำคัญกับคุณมากๆอย่างเช่นการออกกำลังกายการทำธุรกิจการ ทำ portfolio เข้ามหาลัยการทำอะไรก็ตามนะครับที่คุณรู้สึกว่ามันสำคัญแล้วก็ ใช้ วินัยในการจะทำสิ่งนั้นมาก เรามานึกย้อนดูนะครับว่าทำไมเราอยากทำสิ่งนั้นเนี่ยเราเรารู้นะเว้ยว่ามันสำคัญมากๆเรารู้ว่าออกกำลังกายสำคัญเรารู้ว่าการนอนสำคัญ ทำไมเราถึงไม่สามารถทำได้อย่างสม่ำเสมอ เพราะว่าหนึ่งคุณยังไม่ทำให้มันเป็น habit หรือว่าเป็นนิสัยเป็นกิจวัตร แล้วก็ในเรื่องของ Brianpoint ก็เข้ามาเกี่ยวอย่างที่บอกครับ Brianpoint เปรียบเสมือนค่าเงิน ถ้าสมมุติคุณมีเงินหนึ่งร้อยบาท แล้วการการการออกกำลังกายเนี่ยสมมุติว่าการออกกำลังกายคือเป้าหมายสูงสุดของคุณในตอนนี้แล้วคุณยัง ไม่ค่อยได้ทำมันนะครับ ใช้เงินซื้อการออกกำลังกายต่อวันน่ะสี่สิบบาทสมมุตินะครับ แล้วตอนที่คุณตื่นมาตั้งแต่เช้าเนี่ยการคุณพับพับพับที่นอนใช้ละหนึ่งบาทอาบน้ำแปรงฟัน ล้างหน้า ใช้ละอีกสองบาทเลือกเสื้อผ้าจะใส่อีกบาทนึง ใช้เลือกว่าจะกินอะไรหรือไม่กินไหม สอง สามบาทใช้อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆไปทำงานไปเรียนไปใช้ชีวิตประจำวันในระหว่างวันคุณก็คิดนั่นคิดนู่นคิดนี่นะครับ ทำให้ คุณ Brianpoint ของคุณเนี่ยลดลงเรื่อยๆแล้วพอตกเย็น ในช่วงที่คุณคิดว่าเออฉันจะไปออกกำลังกาย Brianpoint คุณเนี่ยเหลือสามสิบ เหลือแค่สามสิบ แต่ว่าออกกำลังกายใช้สี่สิบ มันไม่พอ คุณก็เลยรู้สึกว่าโอ๊ยไม่มีแรงมันออกไม่ไหวมันไม่อยากออกแล้วคุณก็กลับบ้านไปทำอย่างอื่นแทน เพราะว่า Brianpoint ในการจะทำในการออกกำลังกายเนี่ยมันไม่พอ นะครับ ถ้าคุณออกกำลังกายเนี่ยคุณจะรู้ว่าร่างกายเราไม่แข็งแรงมากแม่งแข็งแกร่งกว่าที่เราคิดนะครับแล้วก็วันไหนที่คุณรู้สึกว่าเหนื่อยมากๆไม่มีเวลาไม่รู้สึกไม่มีแรงออกกำลังกายแต่คุณไปออกอยู่ดีอ่ะคุณจะรู้สึกว่าเอ้ยไอ้เชี่ย แม่งมีแรงว่ะทั้งๆที่เราสึกเราเราคิดว่าเราไม่มีแรงแต่แม่งมีแรงเว้ยแล้วที่สำคัญคือหลังจากออกกำลังกายแม่งบูสต์พลังงานของเราด้วย นั่นแหละครับ ร่างกายเรามันยังไหว แต่ Brianpoint เราเนี่ยมันหมด เราเลยออกกำลังกายไม่ได้ แล้วเราจะแก้ไขยังไง ก็เนี่ยแหละครับ พอเรารู้ว่า Brianpoint มันคือค่าเงิน เราก็ต้องใช้เงินอย่าง ไม่ใช่แค่ประหยัด มันไม่ใช่ประหยัดเว้ย คุณสามารถใช้อย่างคุ้มค่าได้ ใช้ในสิ่งที่สำคัญ ไม่ใช่สิ่งที่มันไร้สาระ อะไรสำคัญกับคุณตอนนี้ การออกกำลังกายใช่ไหม ฉันอยากฝึกออกกำลังกายให้เป็นนิสัย สม่ำเสมอ ต่อเนื่อง แล้วการออกกำลังกายเนี่ยมันยังยากสำหรับฉันนะ ฉะนั้นเราต้องโฟกัสตรงนี้ พอคุณตื่นเช้ามาเนี่ย Brianpoint คือค่าเงิน คุณมีหนึ่งร้อยเต็มร้อยเลย แล้วออกกำลังกายใช้สี่สิบใช่ป่ะ ถ้าคุณออกกำลังกายเป็นสิ่งแรกในตอนเช้า คุณใช้สี่สิบ คุณเหลือหกสิบ ทีนี้คุณทำสิ่งที่สำคัญเสร็จแล้วตั้งแต่ตอนเช้า คุณสามารถจะไปทำอะไรก็ได้ คุณอาจจะเอาเงินไปซื้ออะไรสาระก็ได้ สมมติ สมมติว่าหนึ่งร้อยบาทต้องจ่ายค่าไฟ คุณมีหนึ่งร้อยบาทคุณต้องจ่ายค่าไฟ แล้วจากนั้นเนี่ย คุณจะเอาไปทำอะไรก็ได้ สมมุติว่าแม่ให้คุณให้ตังค์คุณมา ค่าไฟหนึ่งร้อยบาท ไอ้เหี้ยมึงอยู่ยังไงวะเนี่ย โคตรหรูเลย สมมติค่าไฟ หนึ่งพัน นะครับ แม่ให้คุณมา แล้วแม่ก็บอกว่า ไปจ่ายค่าไฟซะ เหลือเท่าไหร่ เอาไปกินได้เลย ถ้าคุณสมมติว่า ถ้าสมมติว่าคุณเนี่ยคิดว่า เอ้ย ในเมื่อจะกินอะไรก็ได้ใช่ไหม งั้นเราไปซื้ออะไรก็ได้ก่อน แล้วเหลือเท่าไหร่ค่อยมาจ่ายค่าไฟ มันไม่ได้ เพราะว่ามันไม่พอ มันไม่พอ ฉะนั้นเราต้องจ่ายค่าไฟก่อน อาจจะเจ็ดร้อยบาท เหลือสามร้อยบาท ก็กูจ่ายค่าไฟแล้ว แม่บอกว่าที่เหลือเอาทำอะไรก็ได้ คุณก็เอาสามร้อยไปซื้ออะไรก็ได้ คุณจะไปซื้อกัญชาดูดก็ได้ นั่นแหละครับ ฉะนั้นเราทำสิ่งที่สำคัญให้เสร็จตั้งแต่ตอนเช้า อย่างผมตอนนี้มีงานทำ YouTube อัดคลิป อีบุ๊ก อะไร อะไร อะไรทำนองนี้ ผมก็ควรจะทำตรงนั้นตั้งแต่เช้านะครับ พอผมทำตรงนั้นเสร็จปุ๊บ แล้วเวลาที่เหลือในแต่ละวันเนี่ย ผมเอาไปทำอะไรก็ได้ ผมจะเอาไปคิดนู่นคิดนี่ คิดมาก คิดน้อย คิดอะไรก็ได้ เพราะว่าเราทำสิ่งที่สำคัญเสร็จแล้วนะครับ แล้วผมอยากชี้แจงเพิ่มเติม เรียกว่าเป็น case study เลยแล้วกัน เนี่ย ณ ตอนนี้ที่ผมอัดคลิปอยู่อะ สามทุ่มสี่สิบเอ็ด ซึ่งมันใกล้เวลาที่แบบ ใกล้เวลาจะเป็น night time routine ของผมแล้ว คุณอาจจะสังเกตได้นะ สามคลิป ก็คือคลิป waking up early คลิปตัดผม แล้วก็คลิปเนี้ย ผมจะพูดดูกระโปกกระโปกหน่อย แล้วก็มันจะมีหลายคลิปอะที่ผมพูดกระโปกกับคลิปที่ผมพูดดี ที่ผม ที่ผมพูดดี แล้วก็ลื่นอะส่วนใหญ่จะเป็นการอัดคลิปตั้งแต่ตอนเช้า แต่พอเนี่ยเย็นๆเย็นๆอย่างเงี้ย แม่งก็แบบมีลิ้นพัน ลิ้นติด ลิ้นเปี้ย คิดไม่ออก หน้าแม่งก็แบบดูไม่ค่อยจอยเท่าไหร่ เพราะ Brianpoint ผมแม่งแบบจะหมดอยู่แล้วนะครับ แต่ก็ยังใช้อันนี้ ซึ่งที่สำคัญคือนะ ที่สำคัญเลยนะ คือ Brianpoint เนี่ย ยิ่งเรามีเยอะมากเท่าไหร่ แล้วเราใช้ไปก่อนใช่ปะ พอเราใช้ปุ๊บ แล้วยังมี Brianpoint เหลือ มันจะช่วย boost ประสิทธิภาพของงานชิ้นนั้น อย่างสมมุติเนี่ย อัดคลิปของผมใช่ปะ สมมุติว่าใช้ ยี่สิบ Brianpoint แล้ววันนี้ผมเหลือ ยี่สิบห้า Brianpoint สมมุตินะ ผมแบบ อ่ะ กูเหลือ กูใช้ได้ กูอยากลองใช้ปุ๊บ อ่ะ ผมใช้ ยี่สิบ Brianpoint ผมเหลือแค่ ห้า มันแบบประสิทธิภาพมันเลยไม่ได้ ไม่ได้ไปสูงมากอะ ฉะนั้น ทำงานตั้งแต่ตอนเช้าตอนเช้า <laughs> เห็นว่าจะจะจะหลายครั้งแล้วพูดก็พูดสับสนพูดผิดคำ ทำงานตั้งแต่ตอนเช้า ใช้ Brianpoint อย่างคุ้มค่า อย่างอย่างประหยัดมันจะดีที่สุดนะครับ แล้วทีนี้ เราจะเพิ่ม Brianpoint ยังไง บางที สมมุติว่าเรามีแค่หนึ่งร้อย Brianpoint อย่างเงี้ย เราใช้ตอนเช้าไปแล้วเยอะ แล้วพอระหว่างวันแล้วก็ไม่ค่อยมีเหลือใช้อะไร อยากตอนตอนเย็นเราอยาก productive บ้าง สมมุติว่าตอนเช้าทำธุรกิจแล้วตอนเย็นอยากออกกำลังกายด้วย มันก็ต้องใช้ Brianpoint เยอะ เราจะเพิ่ม Brianpoint ยังไง หนึ่ง การนอน สอง self improvement habit พวกเนี้ย ทั้งหมดเลย เป็นตัวที่ช่วยเพิ่ม Brianpoint คุณ เพราะถ้าคุณรับพักผ่อนเพียงพอ คุณไม่ไม่ เสพ สื่อไม่เสพยาเสพติดของมึนเมา ไม่กิน อาหารที่ไร้ประโยชน์ Brianpoint คุณก็จะเพิ่มขึ้น สมองคุณก็จะดีขึ้น ประสิทธิภาพการทำงานคุณก็จะดีขึ้น แล้วคุณจะสาสามารถพัฒนาพัฒนาได้มากขึ้น นะครับ แต่ถ้าคุณแบบว่าไถ TikTok กิน เหล้าทุกวัน ถ้าคุณกินเหล้านะ คุณจะรู้ว่าวันต่อมาเนี่ย มันเป็นยังไง คือแม่ง Hang หรือต่อให้แม่งไม่ Hang มันก็ยังเหนื่อย มันก็เพลีย สมองมันก็ไม่ได้เต็มที่นะครับ ฉะนั้น Self improvement habit จะช่วยเพิ่ม Brain point แล้วก็สิ่งที่ลด Brain point ก็คล้ายกันเลยครับ ก็คือ พวก junk food พวกสารเสพติดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสื่อหรือ ของนอกกายพวกนี้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่คนมองข้ามก็คือการที่เรา คิดเยอะเกินไป สังเกตไหมว่าทำไมพวกแบบ เจฟเบโซ มาร์คซักเกอร์เบิร์กใส่เสื้อ สีเทา เหมือนเดิมทุกวันใส่กางเกงยีนเหมือนเดิมทุกวันแต่งตัวเหมือนเดิมทุกวัน เพราะว่าเขาลด Brain point ในการคิดว่าจะใส่อะไรดี การที่คุณคิดว่าจะใส่เสื้อสีฟ้า สีน้ำเงิน สีขาว เออแต่สีขาวคอเหลืองใส่สีดำ แต่สีดำเบื่อแล้วใส่สีอันนี้ อันเนี้ยใช้ Brain point แล้วการที่คุณคิดว่าวันนี้จะกินอะไรดีอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้ ใช้ Brain point พวกระดับท็อปที่แบบ extreme มากๆเขาก็เลยใส่ชุดเหมือนเดิมซ้ำกันทุกวันเพราะว่าไม่ต้องคิดตื่นมาจะใส่อะไรดีไม่มีในหัวเพราะว่าในเสื้อตู้เสื้อเสื้อมีแค่นี้กางเกงมีแค่นี้ใส่เหมือนเดิมทุกวัน บางคนกินเหมือนเดิมทุกวันมีอย่างเช่นแบบว่าเช้าสเต็กเย็น มันบดสมมุติเขาก็กินอย่างเงี้ยสองอย่างทุกวันแน่นอนมันน่าเบื่อแต่ว่าถ้าเพื่อ Productivity ในช่วงระยะเวลาสั้นๆเราสามารถแบบทดแทนได้เว้ย ฉะนั้น สรุปสั้นๆในคลิปนี้นะครับก่อนสรุปผมทำ Productivity Ebook ไว้นะครับลองซื้อลองไปเช็คดูนี่วันสุดท้ายแล้วนะครับที่ยังลดราคาตอนนี้คือสี่สิบเก้าบาทนะเว้ยถูกเชี่ยๆถูกโคตรๆถูกยิ่งกว่าข้าว แต่หลังจากนี้จะเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าแล้วผมบอกเลยว่าผม ทำเนื้อหามาค่อนข้างดีอะจริงๆเว้ยมันแบบคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนแล้วถ้าคุณไม่ชอบคุณขอคืนเงินได้ผมคืนให้ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ คือสมมติว่าคุณซื้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าใช่ป่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นผมจะคืนคุณหนึ่งร้อยแปดสิบสามบาทจุดห้า บาทนะครับ คือคุณสามารถโกงผมได้แบบว่าซื้อมา เอ้ย กูไม่ชอบอ่ะ กูขอคืน แล้วผมก็ต้องคืนคุณ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม บาท คุณได้กำไรด้วย ฉะนั้น <laughs> ลองดูใน link description นะครับผม อ่ะ สรุปนะครับก็คือ Brianpoint เนี่ยเหมือนกับค่าเงิน แล้วเราต้องใช้อย่างชาญฉลาด นั่นก็คือใช้สิ่งที่สำคัญก่อน ใช้ตั้งแต่ตอนเช้าในสิ่งที่สำคัญ เช่น การออกกำลังกาย การทำงาน หรืออะไรก็ตามนะครับ ตั้งแต่เช้าเลย ให้เราใช้ Brianpoint ตรงนั้นก่อน สอง สาม ก็คือ ลดการ ลดการใช้ Brianpoint ในระหว่างวันนะครับ เช่น การกินอาหารเหมือนเดิม การใส่เสื้อผ้าเหมือนเดิมนะครับ จะช่วยลด Brianpoint ได้มากขึ้น ทำให้เราสามารถมีเหลือไปใช้ทำอย่างอื่นนะครับ แล้วก็สุดท้ายวิธีเพิ่ม Brianpoint นั่นก็คือ self improvement นะครับผม habit เช่น การนอน การทานอาหารที่มีประโยชน์ การไม่เสพกัญชาบุหรี่เหล้า การดูแลสุขภาพอะง่ายๆนะครับผม พวกนี้จะเป็นตัวช่วยเพิ่ม Brianpoint เพราะคิดดูทำไมบางคนแม่งแบบ ฉันไปเรียน ฉันกลับบ้านมา ฉันไม่มีแรง ฉันทำการบ้าน ฉันเล่นเกม ฉันเบื่อ ฉันหมดแรง ฉันหมดแรง ฉันทำอะไรไม่ได้แล้ว ส่วนอีกคนนึงคือแบบตื่นเช้ามาปุ๊บ ซ้อมกีฬา ไปเรียน เรียนกลับบ้านมา ทำการบ้าน ทำการบ้านเสร็จปุ๊บ ฝึกซ้อมดนตรี แล้วก็ไปนอน ทำไมแม่งถึงทำได้วะ เพราะว่าเขาดูแลสุขภาพ โอเค แน่นอน บางคนอาจจะแบบว่า เออ มันไม่ดูแลสุขภาพ มันยังทำได้อย่างนู้นอย่างนี้ แต่ดูแลสุขภาพ สุขภาพมันก็ดีกว่าอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้น ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็มายแล้วกันนะครับ แล้วก็อาทิตย์หน้านะครับ ใครที่ยังไม่ซื้อ อีบุ๊ก ตอนนี้จะเพิ่มเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า แล้ว และผมก็จะไม่ลดอีก ก็วันนี้วันสุดท้ายสำหรับโปร สี่สิบเก้า บาท ดูในลิงก์ description ได้ครับผม